This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mister Rapin Soblik. And now, introducing first, fighting out of the red corner, twenty years of age. She stands at one hundred fifty-eight centimeters tall and weighs in at one hundred three point seven pounds. She holds a record of twenty-four wins, two losses, and one draw. Representing Japan, let's hear it for Fujiwara Noah. And her opponent fighting over the blue corner, eighteen years of age. She stands at one hundred fifty-eight centimeters tall and weighs in at one hundred three point nine pounds. She holds a record of twenty wins, eight losses, and two draws. Fighting out of Samut Prakan Province, Thailand. Let's hear it for Pornnapha.
เอาละครับมาติดตามครับ คู่แรกเราในวันนี้ครับ ยกแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับแล้วก็เป็นคู่หญิงหนึ่งเดียวของเราครับ เตะขวาก่อนเลยครับท่านั้นพรนภาครับ หัวซ้ายซ้ายครับโนอาฟูจิวระครับ รวบไปครับโนอาตีครับพรนภานี่ก็ สู้ดีครับ ทรงผมนี่ถ้ายุคผมนี่ไบโอนี่นะ
<laughs> โอ้ยุค
เออ
เก้าสิบ นะยุค สองพัน ต้นๆนะเอาละครับ มวยหญิงนี่สองนาทีเท่านั้นนะครับมีอะไรก็ต้องใส่กันแล้วแม่วันนี้นี่โนอาฟูจิวระมีมีลูกขวางหน้าครับโอ้โหดูครับ แม่ลูกขวางหน้าแล้วตีเข่าครับแม่คอพับคออ่อนไปเหมือนกันครับพรนภา
ไปครับสองนาทีพักสองนาทีครับ ขยับเตะมาหวดคืนครับหวดซ้ายหลุดไปถีบ พยายามสกัดไว้ครับวงในดูครับโอ้จังหวะการตีนี่จับอาจจะไม่สวยครับแต่ก็พยายามอยู่ครับพรนภา เตะซ้ายหลุดไปครับ หมัดซ้ายถึงก่อนครับของโนอาครับตีมาตีคืนครับ ดูจังหวะวงในครับอาวุธยังสูสีคู่ขี้กันอยู่ครับคู่นี้
โอ้ถือว่าเกมนี่เริ่มจะเข้มข้นตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเดินเข้าหาครับแหมเน้นวงใน ใช้แรงกันเยอะนะครับใช้ในส่วนของพละกำลังครับในการที่จะเบียดคู่ต่อสู้ปั้มคู่ต่อสู้ครับ อ่าแต่ดูวงนอกบ้างครับนี่ฮะจับวงในแล้วครับ โดนเทไหมครับแหมหลังติดเชือกซะก่อน
จังหวะรวบแล้วจะเททิ้งครับยังทำไม่ได้ดีครับถีบซ้ายไปก่อนครับ พรนภายิ้มครับ ยิ้มแล้วไงครับเจอแข้งซ้ายไปอีกแล้วครับ ทุบคืนครับ ตีเข่าครับตีคืนครับโนอาบิดมาขวางหน้าครับโอ้โหดูครับกดคอลงไป แยกครับแยกมาสับมือครับเดินต่อ ขยับหมัดมาครับตีเข่าครับวงในตีอีกทีครับยัดเข้าไป ตีขวาครับตีซ้ายครับ ตีครับตีไปเรื่อยครับโอ้ดูจังหวะขวางครับขวางแล้วมีศอกครับเตะซ้ายไปอีกที
โอ้เนี่ยถือว่าเพิ่มอาวุธใหม่เข้ามาเลยนะครับทางด้านโนอาฟูจิวาระ จังหวะขวางหน้าแทงเข่าครับมายกที่หนึ่งผ่านครับ ดูไม่ค่อยพอใจผลงานตัวเองเท่าไหร่นะครับทางด้านพรนภา นี่เป็นไฟล์แรกด้วยนะครับที่มาชกใน RWS ครับ เจอกับโนอาฟูจิวาระที่ระยะหลังก็ถือว่าเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องนะครับ มีชนะตันซุนหยุนนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เป็นไฟล์นี้นะครับที่เจอกับพรนภา
ดูครับภาพช้าครับ เตะซ้ายหวดแข้งขวาคืนครับ หมัดซ้ายถากไปแต่มีเข่าครับกระแทกมาครับยัดไปอีกทีหนึ่ง หมัดซ้ายครับ ตีขวามาตีซ้ายคืนครับดูจังหวะขวางครับ สับศอกเตะซ้ายครับ หมัดซ้ายครับกระแทกถึงก่อนครับ ศอกถักถากไปครับ พยายามขวาคอครับแต่เจอเข่ายัดไปก่อน RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับ ยกแรกผ่านครับ กำลังจะตามกันต่อในยกที่สองครับ มาดูครับโอ้ยโดนหักทิ้งลงไปครับ ขยับเดินครับเตะขวาซ้ายคืนครับคะแนนยกแรกสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ อยู่ที่โนอาฟูจิวระครับนำก่อนครับ วงในบิดมาอ้าวอ้าวอ้าวครับ มีเสียบคืนได้ครับพรนภา
นี่คืออาวุธวงในที่เข้าเป้านะครับ ดีสิบสองต่อสิบแปดครับถือว่าใกล้เคียงกันทีเดียวครับ ยกนี้นี่แหมจะดูว่าแผนไหนครับ โนอาจะยังคงที่จะแหมเดินปั้มในหรือเปล่าครับแหมส่วนใหญ่ก็นี่ครับ ปั้มวงในอีกแล้วตีเข่าเข้าไปครับแหมค่อยๆซอยครับ ตีเอาเหลี่ยมเอาทรงนะครับแบบนี้
เอาครับแยกมาก่อนครับ ทีไปครับ ทีไปอีกทีครับ พยายามขวางครับ บิดมาตีครับ อืม คืออาวุธต้องต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้หน่อยครับพรนภาครับ เจอหวดแข้งอีกแล้วครับพยายามต่อยโดนต่อยคืนนี่หน้าหงายครับ แต่หน้าหน้าเธอสู้ดีครับ สู้ดีแต่เจอเตะขาไปอีกแล้วครับฮุกซ้ายขึ้นไปไวกว่าครับธนาโนอาอู้จะเกือบถีบหน้าครับแต่ขาไปพาดคอครับ เกือบตัวทำตัวเองเสียเปรียบเหมือนกัน
เอาละครับตอนนี้นี่อาวุธก็หลากหลายขึ้นนะครับไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวโอ้โหดูครับเข่าซ้าย โอ้จังหวะโก่งมาแทงเนี่ยถือว่าทำได้สวยเลยครับ พรนภาเองก็ต้องตั้งเกมให้ติดหน่อยนะครับ โอ้ยังไม่ค่อยเห็นจุดเด่นเท่าไหร่ครับว่า นี่อาวุธเนี่ยจะมาหมายไหนครับโอ้โดนแข้งอีกครับ วงนอกบ้างขยับเดินเข้าหาครับโนอาฟูจิวาระ พรนภาเองก็แหมดูพอโนอาเดินเข้ามาเนี่ยเดินก็ถอยนะครับแหมแต่ว่าอาวุธนี่ใช้ได้นะครับ
ไปครับ ตีครับตีมาตีคืนครับเสียบไปเลยครับโนอาโอ้โหดูครับอ่าคือ คิดไวทำไวกว่านะครับ ส่วนทางฝั่งของพรนภานี่ดูเหมือนว่าจะช้าลงไปครับแล้วก็อีกทีหนึ่งครับ
โอ้เจอถีบส่งเลยนะครับในยกที่สอง คือพรนภาเนี่ยต้องมีเกมถนัดของตัวเองหน่อยครับยังไม่ค่อยเห็นลูกถนัดอ่าถนัดเท่าไหร่นะครับ ว่าพอโนอาเดินเธอก็ถอยพอโนอาถอยเนี่ยเธอก็เดินนะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นี่คือมวยหญิงคู่หนึ่งนะครับคู่ prelim คู่แรกนะครับในรายการ RWS วันนี้นี่ย้ำอีกทีครับคู่เอกก็ชิงแชมป์เฉพาะกาลราชดำเนินครับ
ดูครับจังหวะบิดมานี่เตะซ้ายครับ พยายามหวดคืนครับแต่ดูความไวครับนี่ครับถีบฉลับไปเกือบยุ่งเหมือนกันครับดีนี่ ไปเกี่ยวเชือกไว้ได้ทันครับ พยุงไม่ให้ตัวเองเสียหลักครับแต่ ศอกปักเข้าไปครับตีคืนมาเหมือนกันครับ ยกแล้วก็ยัดคืนไปครับเข่าวงใน ถีบฉลับไปครับ กลายเป็นจังหวะ return ครับ counter attack ของทางฝั่งของพรนภา กลับมาตั้งมาต่อครับ RWS กับราชดำเนิน World Series ครับ นี่ครับ ยกที่สามครับ โอ้โหจังหวะ สับปุ๊บแกเตะปั๊บเลยครับโนอาฟูจิวาระครับโอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวครับคะแนนยกที่ผ่านมาก็สิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยี่สิบ สิบแปดครับคะแนนรวมครับพรนภาต้องขยันแหละครับขยันแบบสุดๆเลยครับ พยายามหวดแต่ดูครับโอ้โหนี่แกเบิ้ลเป็นเตะกระสอบทรายไปเลยครับ แข้งของโนอาฟูจิวาระครับ
นี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเข้าเป้าชัดเจนนะครับจากไฟกรีกนะครับยี่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ โนอาฟูจิวาระเนี่ยถือว่าผลผลงานโดดเด่นครับในยกที่สอง เอาละครับยกนี้นี่ยกสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือเวลาไม่มากให้กับทางด้านพรนภาครับได้ ไล่ตีคืนนะครับโอ้เจอถีบอีก แข้งขวาครับ ขยับเดินแล้วนะครับตอนนี้พรนภา แหมเครื่องเอ่อเครื่องเริ่มจะติดนะครับแต่ว่าแหมช้าไปหรือเปล่าครับวงในโดนอีกแล้วเสียบเข้าไปอีกอ้าวโอ้ดูครับกดอยู่เลยครับ หลุดออกไปได้ ยังออกจาก มุมอับไม่ได้นะครับพรนภาอ่ะเดินออกมาแล้วครับ
เอาครับยังไงดีครับซ้ายมาซ้ายคืนครับตีครับวงในคีบคอไว้ รวบไว้แล้วก็นี่ครับแย่ครับแย่ออกก่อนครับ ขยับมาครับสับมือลุยต่อครับ แต่พรนภาก็ไม่เดินครับ เวลาเดินเดินช้าที่เจอดักถีบไปอีกครับ ขยับยังไงครับหมัดรวบไปครับโอ้นี่ครับรัดล่างนี่ไปไม่เป็นเหมือนกัน
เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ นี่แหม่จะหักทิ้งครับทางด้านโนอา ตอนนี้ก็ต่อยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับเพราะว่าพรนภาก็อาวุธยังไม่ชัดเจนนะแต่ว่าเห็นลูกใจสู้นะครับ โอ้โหนี่ครับแม่ยกที่แล้วเนี่ยถีบเฉียวไปครับยกนี้นี่ โอ้เรียกว่าเต็มบาทาครับ อ่าวงในกดอีกครับแม่
โอ้นี่ครับวัดระยะถีบเลยไปสองรอบครับ รอบนี้ไม่พลาดครับเอาครับแล้วมาลัวหมัดอีกครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ จบเรียบร้อยครับ อาวุโสน้อยกว่าครับทางด้านพรนภาครับ
ก็ถือว่าเก็บเป็นประสบการณ์นะครับทางด้านพรนภาปอทวัชวิน ก็คงจะได้สรรสร้างกันต่อไปครับเก็บจุดอ่อนแล้วก็ไปเพิ่มจุดแข็งให้กับตัวเองครับ ขณะที่โนอาฟูจิวาระเนี่ยไฟนี้ถือว่าได้โชว์ฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของเธอก็ได้ครับในการขึ้นแชมป์เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เป็นแชมป์มาหลายเส้นนะครับ
ดูครับไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับตีเข่าวงในบิดมาเกือบเสียหลักครับ เตะซ้ายสูงครับพยายามหวดคืนแต่หมัดถึงก่อนครับ ศอกสั้นๆครับหมัดซ้ายครับ ขยับต่อยครับไวกว่าครับแล้วก็แม่นกว่าด้วยครับ ตั้งศอกไปครับหยุดเลยครับถีบหน้าอีกทีครับ ศอกครับ กระแทกเข้าไป ตีมายัดคืนครับ นี่ครับ ให้ปล่อยให้ทีแบบนี้มันสองครั้งครับวัดระยะมาแล้วครับ หมัดซ้ายครับ บวกคืนเหมือนกันครับพรนภา ไปขวาครับติดนวมครับ มาดูอีกทีครับช็อตนี้ครับเต็มเต็มครับ
โอ้สวยงามมากครับช็อตสุดท้าย เดี๋ยวไปดูการชูมือเป็น
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, go to the judges' scorecard.
ทางการนะครับหลังจากที่แข่งขันกันมาครบสามยก โอ้น่าเศร้าเลยครับทางด้านพรณภา
Three judges,
กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนน
thirty to twenty-seven.
สามสิบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
The winner by way of unanimous
คะแนนเป็นเอกฉันท์สามเสียง
decision.
ไปที่มุมแดงนะครับโนอาฟูจิวาระครับ นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพรณภาปอทวัชวิน ดาวรุ่งชาวไทยไปได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟอร์มที่สวยงามนะครับของทางด้าน โนอาฟูจิวาระ